มือมาอีก
อี
โอ้ได้เลยช่วยงานเนี่ย
โอ้ได้การ
ช่วยงานจริงๆแฮะ
เดี๋ยวแก้เสียเดี๋ยว
เก่งจังเลย
นี่จะตั้งทางนี่ละ เอาขอบคุณครับ จะตั้งทางเลยฮะ เอาล่ามาทางนี้มาทางนี้ ครับ
ทายสีนี้เหรอ
บนจันทร์อังคาร ครับให้
อ๋อ
ป๊อปเขียนคำร้องแล้วกัน
อ๋อ ทานี้เหรอ
ทาเลย
ทุกงานเลยเหรอ
ทุกอันเลยอันนี้พ่อจะสอน
เพิ่นบอกให้พ่อไปซื้อแปลงมาอยู่เด้ เมื่อวานนี้เดี๋ยวบุ๊กจะทา
ครับผม
นี่เด้อ
ช่วยคุณตา
นี่เด้อ
เฮ้
เอา
โอเค
ทาทั่วเลยอันนั้นมันใหญ่เดี๋ยวให้ยายแดงทานะ เออล่าทาตัวนี้ เดี๋ยวยกทางสีมา จุ่ม ทางสีมาจุ่ม
หนา
นี่ให้คุณยาย ให้คุณยายทานี่ ให้ยายแดงทา
โอ้ยลูกมือตาสักวะนี่
หนา
ฮะ
หนา มา
ลูกน้องวะนี่
อันนั้นอีกจุ่มสีอีก จุ่มสีอีก
ใช่ใช่แล้วตุ่ม
พอแล้วมันสีมันหมดแล้วนะ
อันนี้สีแดง
น้ำยังออกมาเลย
รีโนเวทสังกะสีใหม่ สังกะสีเก่าพูดผิด แปลงโฉม
ทามัน
ฮ่า
ทาเลยทาเลยอย่าให้มันหยดทิ้ง กิ้งเลย นั่นแหละ พอไม่ต้องกิ้งซ้ำไม่ต้องกิ้งซ้ำกิ้งตัวใหม่ไปเรื่อยๆ ให้มันตกดินนะ
โอ้น้องทาจะเสร็จแล้วนี่ มาจุ่มอีกลูก
ขาดเด็กเห็นบอก ขาดเด็ก
อย่าไปทำเล่นจะเลอะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
มุกไปใส่รองเท้าไปรองเท้าดำเล็ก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 
ผู้ช่วย
ปีนพ่อปีน
ปรากฏ
ปีนไม่แดงผ้าสีดำพ่อลื้อรถน้ำทา
โอ้จ้างเท่าใดนี่นะ
เอาแม่
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะลูกน้องเหรอนี่นะ
โอ้ยสวยๆต้องเช้าอาทิตย์ต้องซ่าแบบนี้
เสื้อฟ้านี่
รับเหมาไผรับเหมา
เอา
มันหมด
มัน
รับอันนั้นได้นี่เรา
รับเหมาไผรับเหมามัน
จบเสาร์อาทิตย์ต้องท่าเฮาแบบนี้นะจื้อไว้เลยสินะ
เอาโมเมนต์ลูกน้องบ่สัน
ว่างแล้วต้องเสาร์อาทิตย์จังได้มีผู้ช่วยท่า
โมเมนต์จ้างอีกแมันบ่
<laughs> วันหยุดราชการจังทาสีบัดนี้ผม งานธรรมดาติดไปก่อนเสาร์อาทิตย์จังมาทาสีก็มาเนี่ย จังมีผู้ซอยทา
อ๋อ แต่พอยักมือเร็วหั้นแหล้วมีผู้ทาสีให้เนาะ
ลองไอ้ 12ล็อกอีก6แผ่นมันวะ ซื้อ6แผ่นพอดีเลย
กลายเป็น สังกะสีใหม่เลย
ครับ
คันแม่งก็3แผ่นเต็ม
ฮะ
สามแผ่นเต็มร่อง อันนี้ไม่เจ็ด
แล้วก็บ่
เจ็ดสองห้องกว่า
ก็บ่เป็นหยังกัน
ครับ
6แผ่นนั่นล่ะมันก็เหลือเศษอยู่
เจ็ดก็
แล้วก็ให้
อีกหน่อยสีฟ้าเกิดขึ้นอีกแล้วแถวหน้าสีฟ้าได้บัดนี้เปลี่ยนแปลงใหม่
สีน้ำเงินก็เอาสีขาวมาใส่เป็นธงชาติอะพ่อ
แม่นเหรอ โอ้ลืมเนาะขาวน้ำเงินขาวน้ำเงิน ส่องไปว่าบริเขาถ่าย
มันเฮ็ดสีแท้
ครับไปแล้วเนาะ
สีถูกบ่
สีถือ
ยัน
สีหลวงเนาะ
ยันเมิดงานเฮ็ดแม่นบ่
สีหลวง
เออ
ไอ้คือ
ไปหาเบ้านะ
<laughs>
ที่ว่าผมรักสีบ่ต่อเลย
บ้านรักสีมันนะ
ตายแล้ว เข้าหูเขายุ่งอยู่เนาะครับ
มีใบเสียมี ไม่ซื้อของ
สีหลวง
ไม่ซื้อของหลวงนี่เลย
หมายถึงผมนี่แหละผมสิเอาเมื่อบ่
แมน
เออสีว่าหลวงนี่นะบ่
หลวงต่อ เอาเมื่อต่อ ผ่าน สองหาอย่างมันเนี่ย
<laughs> ฝั่งนั้นน่ะเป็นสีดำบ่
สีดำครับ ตัวนี้สีแดงข้างหลังนี่
อ๋อ
ต้องไปเบิ่งอยู่อันปลาอันหน่อไม้จังสิเห็นสี
อ่า
ฉันก็บ่เห็น เดี๋ยววะ